สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้แอดก็ได้ข่าว จาก พอดีไปผ่านเจอคนหนึ่งเขาว่าน้ากั้งฝันได้เลขเขาเขียนให้สีแดงเลยเนาะ ก็เลยต้องมาติดตามซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอได้พูดคุยกันนะครับ ยังไงก็อนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพลงใหม่นะครับ ยังไงก็เข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าน้ากั้งฝันว่ายังไงนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับน้ากั้ง
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ไม่เจอกันนานเลยน้ากั้ง ช่วงนี้ไม่ได้ไปเห็นไปทำงานที่วัดเลยเนาะ
ไม่ได้ไปครับ
งานปูนไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ครับ
เหลือแต่เก็บรายละเอียดละ ไงครับน้ากั้ง เอาฝันแรกก่อนดีกว่า
ก็ฝันแรกก็ฝัน ไม่รู้ไปที่ไหนก็ มีเหมือนไปเจอคนโบราณครับสมัยก่อน
เขาแต่งตัวยังไงทำไมถึงรู้คนโบราณ
เป็นคนแบบ คนสูงๆใหญ่ๆ
ใส่เสื้อไหม
ก็ใส่ผ้ากระโจมอะไร
อ๋อนุ่งกระโจมแล้วเสื้อเป็นยังไง
เสื้อก็เสื้อแบบคอกลมอะไรอย่างเงี้ย แกก็ว่า เดี๋ยวตาเขียนเลขให้แกว่า
อ๋อคือคนแก่ใช่ไหม
คนแก่
อ๋อในฝันคือ
จะเป็นผู้ชายครับ แกก็เขียน เลข49
49
49ตัวเดียวเลย
คือยังไงในฝันเห็นเขานั่งเขียนให้เลยอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ
นั่งด้วยกันเนี่ยนั่งเหมือนเป็นที่เหมือนกระท่อมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบ้านเป็นบ้านกระท่อมแบบสมัยก่อน แกก็เขียนให้ ใส่กระดาษครับ
เป็นสีอะไรครับน้ากั้ง
เป็นสีแดง
โอ้
หมึกสีแดงเขียน จำได้แม่นยำเลย49เลยตัวเดียว
เห็นชัดเลย
เห็นชัด แล้วก็มาฝันครั้งที่สอง น่าจะเป็นวันพระ
อ๋อ
ฝันว่าได้เหาะ
โอ้ยเหาะอีกแล้วเหรอน้ากั้ง
นานๆจะฝันทีนึง แต่ก่อนฝันเหาะนี่ก็ ออกอะไร1519หรือ619
อ๋อ
91 19
นึกจะเป็นเลข5ก็ไม่เป็นแต่ว่า
นั่นเหาะไปกับเด็กสองคน แต่ก่อนฝันว่าเหาะไปกับเด็ก
กับเนนใช่ไหมจำได้
กับเนน ออก19แล้วเลย19 91
แต่นี่ไปกับเด็กเหาะไปกับเด็ก
เหาะไปกับเด็ก แต่เด็กเป็นเด็กแบบ ใส่ชุดไอ้ คล้ายๆชุดสีขาว
เหรอ
เหาะเขาผมก็เหาะอยู่ข้างบน เด็กก็เหาะอยู่ข้างล่างไปเหาะไปเงี้ย
เด็กผู้หญิงผู้ชายครับโทษ
ผู้ชาย
เด็กก็ตีเป็น1ได้เหมือนกันเนาะ
ตีเป็นหนึ่ง
หรือเหาะตีเป็น 5ก็ได้เนาะ
แต่ ครับ
ฮะมัน
ฝันอย่างนี้ออกอะไรนะออก19
เนาะน่าจะ19เนาะ
19
ไม่แน่ไม่แน่เนาะ90อาจจะมา91ได้ ถ้าเด็กก็อาจจะเป็น11เนาะ
11
แต่บางคนชอบตีเหาะเป็น5เนาะ
เหาะ
แต่นากั้งถ้าเหาะแล้วจะมาชอบมา19 91เอ๊ะฝันในช่วงกี่โมงครับนากั้งเดี๋ยวดูเวลานิดนึง
ฝันช่วงประมาณตี 5
อ๋อ
ใกล้ใกล้สว่างนะ พอได้ฝันก็ตื่นขึ้นมามาดูนาฬิกาก็โอ้ตี 5ตี 5กว่า
งั้นเดี๋ยวสรุปตัวเลขนิดนึงนะกั้งฝัน
ฝันครั้งแรก
ฝันแรกเขาเขียนให้
ครับ
คนโบราณเขียนให้
ครับ49ครับ
สี9เป็นสีแดง
ครับ
แล้วก็มาฝันอีกว่าเหาะได้
ฝันวันละเหาะ
ก็ตีเป็นประมาณ9119เนาะ
ครับ9119
เคยฝันแล้วออกเนาะ
ตอนนั้นออก519หรือ619เนี่ย
เอาละครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักกั้งนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับนักกั้งนะครับ งวดนี้ฝันสองฝันนะครับว่าเขามาเขียนให้แล้วก็ฝันว่า ตัวเองเหาะได้ซึ่งเคยฝันแล้วออกนะครับว่างวดนี้จะมาฝันไหนนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนักกั้งมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ